ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ โอเคหยุดตัดไร้สาระได้แล้ว ปล่อย ฉันฉีกมันไม่ขาด พิกโลเจ้าคนจอมเจ้าเล่ห์พวกนายเป็นคนที่อยากได้เสื้อผ้าที่ยืดหยุ่นได้เหมือนชุดเกราะของฟรีเซอร์อยู่เสมอนี่ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปฉันคงต้องแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า2แล้วล่ะฉันไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาดเธอทิ้งเวทีไว้ฉันควรติดตามเธอไปดีไหมคลิก เธออยู่หลังสนามกีฬาอย่างแน่นอนไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยเธอทำอะไรอยู่นะเธอและเบจิโต้เชี่ยวชาญท่าการ teleport ของไคโอชินพวกนั้นสามารถไปที่ไหนก็ได้ ฮู้แพชห่วยชะมัดบูม เอาล่ะฉันตัวเบาลงแล้วแต่เขายังคงมีแรงโน้มถ่วงที่บ้าคลั่งอยู่แต่ฉันจำได้ว่าเพิ่มน้ำหนักให้กับทุกสิ่งที่ฉันสัมผัสไอ้สารเลวคนนั้นสิ่งเดียวที่ฉันต้องทำคืออย่าแตะเวที ถ้าเธอไม่โผล่มาอีกเร็วๆนี้ฉันจะชนะเหลืออีก 7 6 แปลมแปลมแกคิดว่าแกตลกใช่ไหมล่ะโล่แทบจะแห้งแล้ววิว